สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้เราจะพามารู้จักกับปืน blank gun อีกหนึ่งรุ่นนะครับ จริงๆมันคือโมเดล original มีทั้งหมดตอนนี้4สีแล้วนะครับ เมื่อก่อนเรามีสีเงินเงา นะครับ แล้วก็สีดำ วันนี้เขามีสีทองแล้วก็สีบรอนซ์เงินมาเพิ่ม แต่เป็นในรูปแบบของลายม้ากลางหรือ100 ปีนะครับ เดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆได้เลยนะครับ อันดับแรกเราจะรู้จักเขาในนามปืน โมเดล M1911 นะครับคูเซ่ลาย100 ปี ตัวนี้นะครับ ประกับไม้แท้ เฟรมบน เฟรมล่างนะครับ เฟรมล่างเฟรมบนเนี่ยเป็นอลลอยนะครับ อลลอยประเภทอลูมิเนียม อลลอยที่ใช้ในอุตสาหกรรมผลิตปืน blank gun นะครับ วันนี้เขามีมา2สีมาเติมเพิ่งเข้ามาเติมสต็อกนะครับ มีสีดำแล้วก็สีเงินเงา สีเงินเงานี่ขาดตลาดไปนานพอสมควร วันนี้กลับเข้ามาแล้วนะครับ กลับเข้ามาแล้วสีเงินเงา และสีทอง สีทองนี่ก็เป็นสีใหม่ ทองนี่คือสีทองสไตล์ทองอาหรับไปเลยนะครับ ทองทั้งกระบอกเลย ทั้งหมดนี้เป็นประกับไม้แท้หมด และมีสีบรอนซ์เงินนะครับ สีบรอนซ์เงิน บรอนซ์เงินหรือสีเงิน มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ตอนนี้มีทั้งหมด4ลายเพื่อนๆครับ จากโรงงานมาเราเจอ1ปืนและ1แมกกาซีนนะครับ1ปืนและ1แมกกาซีน เราจะ โรงงานเขาจะจัดมาให้แบบนี้เลย นะครับ1ปืนและ1แมกกาซีน แมกกาซีนตัวนี้อยู่นี่ครับ ตัวนี้อยู่นี่แบบนี้ แมกกาซีน1แมกกาซีนจะบรรจุอยู่9นัดนะครับ ในเรื่องสรรพคุณของตัวปืน blank gun เนี่ยเราแทบจะไม่พูดกันแล้ว เรารู้จักกันแล้วปืน blank gun คือปืนอะไรนะครับคร่าวๆก็ได้ครับ ปืน blank gun คือปืนที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแล้วก็แสดงหนัง ในช่วงยุคแรกๆที่เข้ามาในไทยเนี่ยราคาแพงมากๆครับเพื่อนครับ 20,000 หมื่นกว่าบาท แต่ณปัจจุบันนี้ราคาจับต้องได้ครับ 8,500 บาทที่เพื่อนๆเห็นณเวลานี้นะ ชอบสีไหนครับเพื่อนๆครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ เราขายวันนี้ที่โปรโมชั่น 8,500 บาทนะ ไม่พอนะ1ปืน1แมกกาซีนนะ เราแถมลูกให้อีก1กล่องนะครับ ลูกแบบนี้ 430 บาร์ปกตินะครับ 1กล่องมี 50 นัดมูลค่า 1,200 บาท ตอนนี้ลูกกระสุนก็จัดโปรเหลือกล่องละ1,000นะครับ แล้วก็แถมให้กับตัวปืนไปเลยนะครับ เลือกสีปืนทั้ง4สีนี้ นะเพื่อนๆเลือกก่อนว่าจะเอาสีไหน วงมาก็ได้ครับ แคปหน้าจอแล้วก็วงมาก็ได้ หรือจะจับภาพทีละตัว แล้วส่งภาพมาในแชท วิธีการสั่งซื้อก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ จะมีลิงก์ QR code อยู่ เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอของเรา ในช่องนี้นะครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนเพื่อนๆแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอนะครับ แล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏอยู่ เพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ ID Line @m4bbgunshop นะครับ อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับ @m4bbgunshop แล้วก็ สำหรับ Facebook ห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปางนะครับ ห้างหุ้นส่วน M4 BB กันลำปาง หรือช่างยนต์ BB M4 อันนี้เราดูฝั่งซ้ายของปืนแล้ว เดี๋ยวดูฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวาของปืนนะครับเขาจะสกรีนคำว่า 100 year นะครับ หรือว่า100 ปีนั่นเอง เป็นโมเดล 19100 ปีนะครับมี safe beaver ซ้ายขวาปีก safe ซ้ายขวานะครับไกแต่ง ลำกล้อง 5 นิ้ว ตัวลำ 5 นิ้วนี้ของขาดไปค่อนข้างนานครับเพื่อนครับวันนี้กลับเข้ามาแล้วนะครับ ในราคาโปรโมชั่น 8,500 บาท แถมลูก 1 กล่อง นะครับขอค่าส่ง100นะฮะทางเคอรี่ เรามาดูน้ำหนักกันตัวปืนนะครับ โอ้ปิดเครื่องไปเมื่อกี้เราเพิ่งรีวิวก๊อก19 ไปนะครับมีสีสี วันนี้จะเป็นงานจากค่ายคูเซ่โดยล้วนๆเลย 1,237 กรัมนะครับ 1,237 กรัม ประกับเป็นไม้แท้ประมาณ 1,200 อันนี้ข้อมูลโรงงานนะครับแมกกาซีนบรรจุ9+1 ใช้ลูก 9 มม PAK ลูก 9 มิลนะครับน้ำหนักนะความสูงนะความยาวเขาบอกรายละเอียดไว้ในคู่มือหมด ในนี้มีรายละเอียดคู่มือส่วนประกอบทั้งหมดของตัวปืนอยู่นะครับ แมกกาซีนให้มา1ตัวสำหรับปืนยี่ห้อครูเซ่ตัวนี้นะครับ วิธีการ ถอดก็คือ ถอดเพื่อจะ ทำความสะอาดนะครับกดตรงนี้ ง่ายๆเลยนะครับกดตรงนี้ กดบูทตัวนี้นะครับแล้วก็บิดบูทลำกล้องหน้า บิดมาแก๊บปุ๊บนะครับ มันจะเด้งนะกดไว้นะครับนี่มันจะหลุดออกมา บูทลำกล้องหน้า บูท guide rod เทออกมาครับ เทออกมา จะมี guide rod กับสปริงออกมา มีแค่นี้นะ3ชิ้นนี้หลุดออกมานะครับวิธีการถอดนะแล้วก็ ดึงสไลด์ง้างนกก่อนง้างนกก่อนง้างนกปุ๊บนะครับดึงสไลด์ถอยหลังมา ดันมาให้ถึงตำแหน่ง คันค้างสไลด์นะกดคันค้างสไลด์ตรงนี้ กดตรงนี้นะครับกดปุ๊บถ้ามันตรงปุ๊บเรากดเราดึงออกมาได้ เนี่ยคันแขวนสไลด์ดึงถอยหลังนะครับ ดึงถอยหลัง ยกมันขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันติดตรงฐาน guide rod นะครับ เขย่าให้มันเข้าล็อกก่อน ดึงมาถอยหลังแบบนี้นะครับเขย่าให้ guide rod เนี่ยเข้าอยู่ในล็อกของมันดึงมาถอยหลังสุดยกลำกล้องขึ้นยกสไลด์ขึ้นนะครับ เอาออกมา ครับนี่เมื่อกี้ตัวนี้มันมาอยู่ตำแหน่งนี้มันดึงสไลด์ไม่ได้เราต้องเขย่านะครับเขย่าที่ผมเขย่าให้นี่นะเนี่ยให้มันเข้าในตำแหน่งนี้เราถึงจะดึงสไลด์ถอยได้นะครับแล้วเทมันออกมา ครับ มีแค่นี้ครับ ปืน blank gun ข้างในก็ประกอบไปด้วยส่วนประกอบมีนกสับมีตัว receiver มีตัวชุดยิงของเขานะครับแล้วก็มีตัวลำกล้องที่สำคัญตัวลำกล้องปืน blank gun เป็นลำกล้องที่นะครับมีเหล็กก้านหักอยู่ข้างในนะครับ และติดกับเฟรมล่างเพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงเนี่ยโรงงานเขาทำลำกล้องมาติดกับตัวเฟรมล่างเลยนะครับจะไม่เหมือนกับปืนจริงที่ถอดออกมาแยกชิ้นได้นะครับตัวลำกล้อง ในลำกล้องของปืน blank gun จะเป็นลำกล้องแบบตันๆนะครับ ดึงนกให้เห็นกัน จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับในข้างใน เพราะว่ามันทึบมันเป็น จะเรียกว่าตันก็ว่าได้มีรูเล็กๆอยู่ด้านปลายเห็นไหมครับนี่มีก้านเหล็กหักอยู่ มองไม่ค่อยเห็นละ ทางปลายกระบอกลำกล้องจะมีจุกเขาเรียกว่าจุก safety หรือว่าจุก ตัวเพิ่มแรงอัด ให้ตัวสไลด์นะครับเพราะว่าตัวลำกล้อง5นิ้วสไลด์จะค่อนข้างยาวและค่อนข้างหนักสไลด์เขาทำมาหนามากครับ เพื่อป้องกันการชำรุดเสียหายแตกหักนะครับสไลด์ทำมาค่อนข้างดีและหนามากสำหรับปืน blank gun นะครับจำลองออกมาจากปืนจริงปืน blank gun คือปืนอย่างที่บอกต้นคลิปใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแสดงหนังณปัจจุบันนี้ใน วงการบ้านเรานำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับโดยกรมการปกครองเป็นผู้อนุญาตนำเข้ามาขายในหมวดหมู่ของสิ่งเทียมอาวุธนะครับผู้นำเข้ามีใบนำเข้าถูกต้องผู้ขายอย่างผมก็มีใบอนุญาตค้าถูกต้องนะครับ เราจะทำการขออนุญาตเก็บข้อมูลของคุณลูกค้าทุกท่านไว้อย่างที่ร้านนะครับนี่ครับปืน blank gun สิ่งเทียมอาวุธผู้ซื้อจะต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับทางร้านจะขออนุญาตเก็บ นะทางร้านขออนุญาตเก็บข้อมูลของท่านไว้เป็นความลับตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยอย่างถูกต้องไม่ให้เผยแพร่ให้ผู้ใดหมายว่าเราจะไม่เอาข้อมูลลูกค้าไปให้ผู้ใดนะครับแต่เราจะเก็บไว้เพื่อกำกับการซื้อขายของคุณลูกค้าลูกค้าชื่ออะไรบัตรประชาชนอะไร blank gun ยี่ห้ออะไรปืนสีอะไรนะครับหมายเลขปืนอะไรหมายเลขปืนก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงลำกล้องตรงนี้ นะครับทุกตัวเลยจะมีติดที่ลำกล้องเฟรมบนกับเฟรมล่างนะครับหมายเลข serial ที่นำเข้ามาเสียภาษีถูกต้องนะครับ คือผมกำลังจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่าปืน blank gun เนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับบางคนบอกเฮ้ยปืน blank gun ผิดกฎหมายนะไม่ผิดนะฮะเพราะปืน blank gun เนี่ย เขาเอาเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับผมเป็นแค่ผู้รีวิวผู้ขายเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อไปเล่นนะครับทางร้าน M4 BB ลำปางเราค้าอย่างถูกต้องนะครับ ต่อไปประกอบกับยังไง ประกอบกับนะครับเพื่อนครับ เหมือนเดิมครับสมมุติว่าเราถอดทุกอย่างมาเช็คทำความสะอาดล้างเช็ดตรงแรมนี้นะครับใช้แปรงขัดใช้น้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันล้างปืนหรือน้ำมันซิลิโคน ครับน้ำมันซิลิโคนก็ได้ WD40 T-ball พวกนี้ก็ได้สมมติเราล้างนะครับเราล้างทำความสะอาดแล้วเราชโลมน้ำมันอย่างนี้นะครับ เราชโลมน้ำมัน เราประกอบกับ ก็ใส่ตัวนี้เข้ามาก่อนนะครับ บูทนะ guide rod แย่เนี่ยจับยัดยัดยัดนี่ให้มันเข้าตำแหน่งไปก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้ก็ได้ครับใส่สปริง แบบนี้เข้ามาแบบนี้ ดึงสไลด์ถอยหลังมาสุดแต่นกต้อง <laughs> เดี๋ยวนะฮะดึงออกก่อนยกก่อนนกต้องง้างอย่างนี้นะครับ ถ้านกสับอยู่ในตำแหน่งแบบนี้สมมติว่าล้างไปกดอยู่ในตำแหน่งแบบนี้เราจะดึงลงไม่ได้ให้เรา ดึงนกลงก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่เข้ามาแบบนี้นะครับทำตามผมนี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ เสียบสไลด์เข้ามา สปริงใส่เนี่ยนี่แบบนี้ นี่เห็นไหมครับเข้ามาปุ๊บดึงมาหลังสุดกดลงไป ดันสไลด์กลับจริงๆแล้ว เราจะต้องนะครับดึงตัวนี้เห็นไหมครับ สังเกตรูนี้นะ เราเลื่อนเห็นไหมเราเลื่อนได้ เราเลื่อนให้มันเห็นรูครับนี่ให้มันเห็นรูทะลุฝั่งนู้นนะ เลื่อนตำแหน่งสไลด์ คันค้างสไลด์ให้มันอยู่ตำแหน่งที่เราเอาออกเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราเลื่อนตัวนี้ให้เราเห็นรูแบบนี้ เราเสียบคันค้างสไลด์เข้ามา ปึ๊บแบบนี้ ให้มันตรงตำแหน่งนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้มันจะติด อาจจะติดตรงตัวเดือยดันนะครับ ให้เพื่อนๆลองหา ตรงนี้นะ หาปากกาหรืออะไรก็ได้นะครับกดมันเข้ามานิดนึงนะกดอย่างนี้ได้นะครับ กดแบบนี้ จริงๆเราต้องมีเครื่องมือเนาะแนะนำเป็น มันจะแข็งหน่อยนะเพื่อนๆ ขออนุญาตผมจะใช้ไขควงนะคือเราเสียบเข้ามาให้ตรงรูนะฮะเราใช้ตรงนี้กดนะครับกด ถอยหลังนิดเดียวนะครับนี่ ให้สลักมัน ตรงตำแหน่งแบบนี้ นี่เห็นไหมครับเข้าไปแล้วใช่ไหม ดันกลับ ดันกลับนะ กดไกด์ได้เลยนะครับเพื่อป้องกันการสไลด์มันถอยกลับมาเนี่ยกดไกด์ได้เลยสไลด์มันจะยันไว้ละ ทีนี้ ใส่บูทตัวนี้เข้ามาก่อน ใส่บูทลำกล้องหน้า เข้ามาแบบนี้แต่ให้เรากดตรงนี้ ผมว่าทุกคนดูผมแล้วน่าจะเข้าใจง่ายนะกดตรงนี้ใส่บูทเข้ามาตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่นะตรงนี้นะ นี่ใส่เข้ามาตรงนี้ครับเอียงๆนิดนึง45องศากดตัวนี้ไว้อยู่นะครับกดไว้อยู่แล้วบิด แค่นี้ครับ เรียบร้อยแหละ สมมุติว่าเราถอดออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะประกอบกับยังไงนะครับทำตามนี้นะครับมีแค่นี้ครับสำหรับปืนแบล็งกัน เรียบร้อยแล้ว และข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ จุกตรงนี้คอยเช็คอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ผมใช้ควงแบนเสียบแล้วก็หมุนขันอัดให้แน่นที่สุดแล้วนะครับดังนั้นอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ อย่าถอดออกนะถ้าถอดออกเสร็จปุ๊บปืนยิงแล้วสไลด์มันจะถอยไม่สุดละทีนี้เวลายิงก็จะปลอกก็จะไม่คัดออก มันคือจุกเพิ่มแรงดันนะครับตัวนี้โอเค ก็มีตามนี้สำหรับ ปืน blank gun อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำคือเคยมีคนถามว่าปืน blank gun ของยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีเก็บเสียงไหมมันก็จะใส่ได้บางยี่ห้อแต่ตัวนี้เก็บเสียงที่เราเอามาจำหน่ายวันนี้เป็นเก็บเสียงของแท้นะครับจากค่ายนะครับเยอรมันเลยฮะยูมาเล็กผู้ผลิตนะครับก็เอามาใส่กับปืน ก็คือ
ใส่ตัวนู้นเลยเกลียวมันลึก
อ๋อตัวนี้ถอด อ๋อตัวนี้โอเค
แล้วมันก็ใส่ได้เลย
คือจริงๆอย่างนี้นะครับเราถอดออกมานะครับอย่างที่น้องนัททำไว้ให้นะครับ ตอนนี้เกลียวมันออกมาแล้วเราสามารถแบบนี้
บางตัวมันไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะ
บางตัวมันเกลียวมันอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเกลียวข้างในมันลึก
ก็ ใส่เข้ามาแบบนี้ได้เลย คือเกลียวมันใส่ได้แล้วยิงได้นะครับใส่แล้วยิงเก็บเสียงได้อย่างนี้นะ โอเคประมาณนี้นะครับใส่ให้ดูนะบางคนอยากดูว่าใส่เก็บเสียงได้ไหมคือเก็บเสียงเนี่ยมันเป็นเก็บเสียงที่เขาผลิตขาย แต่ว่า <laughs> เราเคยมีความคิดว่าเราจะเอาเก็บเสียง BB เนี่ยไปตีเกลียวแล้วก็ทำแบบนี้ให้คุณลูกค้าแต่ปรากฏว่า มันสไลด์มันถอยไม่สุดเราเคยเทสแล้วไม่ผ่านดังนั้นเราซื้อของที่เขาผลิตขายดีกว่าเพื่อนๆครับนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูล ทบทวนนะครับผมจะเรียกว่าผมมาทบทวนปืนยี่ห้อคูเซ่ให้เพื่อนได้รู้จักกันอีกสักหนึ่งคลิปวิดีโอ จริงๆเรามีหลายลายนะครับเพื่อนครับเราไม่จำเป็นจะต้องมีเฉพาะลาย100 ปีเรามีลายคิมเบอร์เรามีลาย S70 S80 นะครับตัวปืนนะ แต่เดี๋ยวผมทยอยทำรีวิวให้ก็แล้วกัน คือลายมันจะเป็นลายที่อย่างเงี้ยลายข้างปืนที่มัน เป็นอันนี้ม้ากลางใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นม้าหลังนะครับเป็นโค้ automatic .45นะครับคาริเบียนอย่างเงี้ยก็จะมีลายนะครับลาย MKIV S80 อย่างเงี้ยนะครับ คือหน้าตาปืนเหมือนกันทุกอย่างระบบเดียวกันหมดแต่ต่างกันตรงที่ ลายข้างปืนนะครับว่าจะเลือกสีไหนแต่วันนี้ลำกล้อง5นิ้วมันมาครบทุกสีเราก็เลยจับเอามาทำรีวิวทบทวนให้อีกทีนึงนะเผื่อใครหลายคนจะลืมมันไป มาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบปืน blank gun นะครับทดสอบปืน blank gun เมื่อกี้เราแกะสีดำแล้ว เราขอทดสอบปืนสีเงินก็แล้วกันผมขอยิงด้วยลูกปกติ430 บาร์นะครับลูกนี้แรงเสียงดังฟังชัดอย่างนี้นะฮะ อยู่ที่คนชอบนะ เราก็จัดให้ จะขอแถมเป็นลูกสีเงินปลอกสีเงินก็ได้นะครับราคาไล่ๆกันแต่ถ้าซื้อพร้อมปืนแล้วขอมาเราจัดให้ได้ครับชอบสีไหนก็แคปหน้าจอเนาะลูกกระสุนเราจะมี2แบบ คือแบบนี้ที่เรากำลังจะทดสอบกับมีแบบนี้ คือมันยิงได้เหมือนกันนะเพื่อนๆนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า คุณลูกค้าเวลาซื้อสามารถบอกเราได้ว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ ซื้อใหม่เราแถมให้อยู่แล้ว นะครับ แต่โดยทั่วไปสีเงินเนี่ยมันจะแรง400 บาร์นะครับถ้าเป็นสีปลอกสีทองเหลืองเนี่ยมันจะแรง430 บาร์ก็คือจะดังกว่านะครับดังกว่าแล้วก็ ข้อดีของลูกปลอกสีเงินคือหัวมันมน เวลายิงมันก็จะไม่ค่อยติดขัด แต่หัวมันจะมนๆตรงนี้นะครับแต่สีทองหัวมันจะหัวเต็มๆอย่างนี้แบบนี้เลยแต่ใช้ได้ทั้งคู่นะใช้ได้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาทดสอบปืน blank gun กัน ผมขออนุญาตใส่หูฟังก่อน มาพามาทดสอบปืน blank gun ผมบรรจุไปทั้งหมด5นัดนะครับ5นัดผมทดสอบให้5นัดเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นปืนใหม่เนาะ เป็นปืนใหม่ขออนุญาตหล่อลื่นนิดนึง โอเคสไลด์หนักแน่น ระบบตัวปืนนะครับ safe เห็นไหมฮะขึ้น safe นะกดไกไม่ทำงานสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายมือขวาก็ได้นะครับ safe นะฮะแล้วก็หลังอ่อนใช้งานได้จริงนะครับ หลังอ่อนใช้งานได้จริงนะกด ถ้าไม่กดหลังอ่อนเห็นไหมครับกดไกไม่ได้ต้องบีบหลังอ่อนถึงจะกดไกได้นะครับก็คือมีทุกอย่างเหมือนกับปืนจริงหมดเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ 1 2 3 1 2ขออนุญาตนะครับติดไม่เป็นไร 3 4 หมดนะครับ นัดที่เมื่อกี้มันน่าจะป้อนขึ้นไม่ทันนะครับ โอเค ขออีกสัก3นัด1 2นะครับ3โอเคหมดนะครับ ประมาณนี้ จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับปืนแบงก์กัน หวังว่าจะเห็นประกายไฟทางปากกระบอกเนาะ โอเค ยิงให้ชมกัน พยายามก้มๆแล้วเก็บลูกนี่ครับที่ยิงแล้วเป็นแบบนี้ คือต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆครับอาจจะมีเป็นบางจังหวะที่สไลด์มันค้างบ้างไม่ค้างบ้างนะครับนี่ผมไปเก็บลูกที่ยิงมาเมื่อกี้ เพราะว่าตัวปืนสไลด์ลำกล้อง5นิ้วเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักนะครับบางที การถอยของแรงดันลูกมันไม่พอเนี่ยมันก็จะถอยสไลด์ไม่ค่อยสุดแต่เอาละมันยิงได้เหมือนปืนจริงทุกอย่างคล้ายคลึงกันแต่ณสุดท้ายบางทีอาจจะมี ไม่แขวนสไลด์บ้างนี่เป็นเรื่องปกติของปืนยี่ห้อคูเซ่นะครับลำกล้อง5นิ้วสไลด์หนักแล้วก็ตัว กระสุนที่ติดเมื่อกี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่านะครับตัวลูกมันเขาเรียกว่าอะไรครับเราเหนียวเร็วไปอย่างผมเหนียวเร็วไปเนี่ยลูกกระสุนมันอาจจะแจมนะครับมันสไลด์มันปิดไม่สนิทเดี๋ยวนัดเนี้ยเจอละ เมื่อกี้ที่มันยิงไม่ได้นะครับก็คือสไลด์มันจะปิดไม่สนิทแล้วก็คัดทิ้งเหมือนที่ผมแก้ไขปืนแล้วก็ยิงต่อได้นะครับปืนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับปืนใหม่อาจจะมีฟิตบ้างติดบ้าง เป็นเรื่องปกติ ลูกกระสุนที่ยิงแล้วหัวกระสุนมันจะถูกเปิดออกแบบนี้ นะครับ นี่คือการ บานออกของหัวกระสุน สิ่งที่เล็ดลอดออกทางปลาย จุกกระสุนนี่ก็คือแรงดันแก๊สที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้แหละเป็นประกายไฟออกมา แต่ไม่ได้มีหัวกระสุนหลุดออกมานะครับ หัวกระสุนที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยไม่จริงๆแล้วมันไม่เรียกหัวกระสุนบางคนจะเรียกว่ากระสุนหัวเขียวอย่างนี้นะครับมันคือพลาสติกที่ป้องกันดินปืนที่อยู่ข้างในหลุดออกมานะครับ ก็ป้องกันความชื้นเข้าไปด้วย ดินที่ใช้ทำลูกปืนแบงกันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดินประเภทดินดอกไม้เพลิงนะครับดังนั้นก็ เนี่ยมาให้มั่นใจเลยว่ามันปลอดภัยแน่นอนมันไม่ใช่มีเขาเรียกว่ามันไม่ได้ใช่ดินที่มีแรงดันสูงอะ่ะเหมือนที่เขามาทำลูกปืนจริงอะ่ะคนละแบบกันเลยนะครับคนละแบบกันเลยเคยแกะดูแล้วมันจะไม่คล้ายกัน แต่ว่ามันเอามาใช้ในอุตสาหกรรมปืน blank gun นะครับให้เห็นว่ามีประกายไฟออกมาคล้ายคลึงกับปืนจริง แต่ไม่ใช่อาวุธปืนนะปืน blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธ ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิวนะครับเพื่อนๆนะครับถือว่าเป็นรีวิวทดสอบที่ รู้เรื่องขนาดน้ำหนักนะวิธีการถอดประกอบ แล้วก็รีวิวทดสอบให้ชมด้วยนะมีสีดำสีเงินเงานะครับแล้วก็สีทองแล้วก็สีบรอนซ์เงินสองสีนี้มาใหม่ สีทองแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับลายร้อยปี แต่มีลายร้อยปีลายโคโกเมนนะครับลาย S70 ซีรีส์70นะครับลายซีรีส์80ลายโกคับก็มีนะครับ ก็เดี๋ยว เพื่อนๆท่านใดที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักข้อความทาง Facebook เข้ามานะครับ แต่ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ QR Code ปรากฏขึ้น สามารถทักเข้ามาแล้วก็ทักมาดูลายปืนได้ ผมมีถ่ายรูปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะส่ง รูปสวยๆให้ดู แล้วลองเลือกลายดูอีกทีก็แล้วกัน หน้าเว็บมีลงไว้น้องๆนั้นเนาะหน้าเว็บมีลงแอดมินลงรูปไว้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้สำหรับรีวิวนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ถือว่ามาทบทวนปืนยี่ห้อคูเซ่กัน ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ